จบแล้วค่ะ
นั่น
ไม่ได้เลย มีแต่น้ำมูก เช็ดจมูก
เอามานี่หันหน้ามานี่
แล้วค่ะ
เอาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเก็บตกด้วย
เอาเก็บตกจบแล้วค่ะ
เก็บตกจบแล้วค่ะ
เอาไหม เก็บตก
จบแล้วค่ะ
เอาข้างหน้าสิลูกเอาข้างหลังสิ
ต้องหัวเราะทำไม
เอาว่าล้อเดี๋ยวหลังถ่ายทำไมเหล่านะ
เอาหน้ามาสิเร็วๆจะออกโทรทัศน์แล้ว
เก็บตกสิ
จบแล้วค่ะ
เอาข้างหน้าสิลูก
เก็บตกจบแล้วค่ะ
เอาข้างหน้ามาเอาเก็บตกเร็ว
จบ แล้วค่ะ
เอาทำอะไรอย่างนั้นเรา เอาข้างหน้ามา หันหน้ามาไม่ได้ออกโทรทัศน์เลย
เก็บตกจบแล้วค่ะ
เออ
เก็บตกจบแล้วค่ะ
อาจจะทำอย่างนั้นสิ
เขาไม่ออกแบบนั้นเหรอ
ไม่เอาอย่างนั้น
เก็บตกจบแล้วค่ะ
เอาใส่หัวอย่างนี้จบแล้วค่ะอย่างนี้
ว่าเหมือนกระต่ายอะลูก
เอาใหม่ทำอย่างนี้เก็บตกจบแล้วค่ะ
เก็บตกจบแล้วค่ะ
โอ๊ยไม่เอา
เก็บตกจบแล้วค่ะ เก็บตกจบแล้วค่ะ
น้อย ไม่ได้ออกโทรทัศน์แล้วอย่างนั้นแต่
เฮ้ย นั่น
สำลักเหรอเพื่อน